เชฟนบได้หยังมาเนาะก่อนไม
นบครับ
่
ปลาไหลครับ
ปืดปลาไหลพี่น้องไม่ปลาเฮือกึก
สดๆเลยครับสดๆนี่
อือ
ใส่หลอใส่ผักหลอ
โอ
ใส่ห้ลอใส่ผัก
สุดยอดครับวันนี้ครับ ว่าสิบ่กินเหล้าก็สิได้ใส่อยู่แล้วนี่ อีพุ่นน่ะอันนี้ก็แม่น
หอยปัง
โอ้นี่หอยปังกับปลาคอครับพี่น้อง จัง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  เอ
ครับบักกึกค่รับ
อเบิ่งพี่น้องเบิ่งขนาดครับพี่น้อง
เด็ดข้าปากเลยครับเบิ้งขนาด
เซียนนบเฮาได้มาครับ
อย่างเต็ก
สนใจทักมาครับพี่น้อง
โลละสิบขีด
โลละสิบขีดครับท่านไทยเดียวกันเนี่ยสองร้อยยี่สิบครับว้า เอามากินอยู่พี่สองร้อยครับพี่น้อง
ตัวยังมาสื่อเนาะ
เทพเทพครับเทพเทพ
ผัดเผ็ดครับมื้อนี้ครับ ยังแบบเต็กๆเลยครับ
อืม เทพครับ เทียบกับวัตถุดิบหาเอาเองครับ ชิวๆครับบ่เลี่ยงครับ
แถวๆนี้นะครับ
หนองกว้างใหญ่ครับ ข้างหน้านี่หาได้ครับ แต่ว่าทางข้างของเขา เขตอภัยทานครับแต่ว่าบ่หาหรอกครับมีแต่หญ้าครับ <laughs> ตัวที่สองครับ ตัวใหญ่เนาะเลาะดามมีดนี่นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ กึก
คือครับ เงี้ยหยังครับนี่
เนื้อเนื้อไก่ครับ
โอ
เมื่อวาน้เนื้องัว
โอ้
ว่าสิก้อยกินบ่ได้ก้อยเลยให้ปลาไหลกินซะ
<laughs> จะได้กินปลาไหลครับ เบ็ดออกมาเลย
นั่นครับเดี๋ยวครับ หาปวงเบ็ดไปเบ็ดมาก่อนทั้งยานมีด
เอเลียนนี่ครับเอเลียนครับ
ผัดเผ็ด นี่ครับเนื้อเนื้องัวยังเห็นเห็นอยู่ครับนี่
โอ้
เนื้อวัว
เนื้อเนื้องัวครับ โอ้นี่ไปยามมันมาครับเลย
นี่พยายามครับ
โอ้ จัดไปครับ
นะนะว่าเดี๋ยวคุณนะขี่รถคันนี้มาเนี่ย ว่าสิเกิดเงินไป นายกอยู่ เขาบอกให้กินครับต้องว่าอะไรเดี๋ยว
อันนี้เครื่องเคียงครับพี่น้องเชฟรัดของเราครับหายหน้าหายตาไปนานครับ
นี่คือเครื่อง
หวานเจี๊ยบไปบรรจุแล้วครับหวานเจี๊ยบ
บาดเจ็บ
สกลแล้วครับ
มันมามาดูอย่างเดียวมาบ้านไปสอบมัน
นี่
เลื่อนอาทิตย์มัน ไปสอบ
หรือลองมึงล่ะเจ้า
สั่งมึงเหมียงเขาเห็นรถขับที่หมดแล้วมันพวกทางหลวง
รถสีเหลืองๆมันมีฮอดอัน
มีสุยาง
หวาหุ่นดอ
เขาเติมให้ มีมีมีว่าใครเขา
ขวดไม่เขาไม่ได้กินน้ำมูกเขาไม่รู้เด้อ
เดี๋ยวท้ายครับ
เชฟบุตรครับเชฟบุตรครับ
เป็นเรื่องพี่
เรียกรับผลประโยชน์
เห็นหรอ
เทเทลงไปเออเดี๋ยวนะโอ้ยเสียบุญครับสวัสดีครับ
มาได้
เชฟบุตรครับเอ้ยใจครับผัดครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ ครับอะไรครับแซ่บ
มือกุกของเฮาครับ ปลาน้ำมันหอยที่เราปลูกนะครับพี่น้อง
เสียบครับเสียบเสียแหละมื้อนี้
เอเลี่ยนเอเลี่ยน พีเดเตอร์ เอเลี่ยนกับพีเดเตอร์
เสียบหลายเสียบหลายครับอันนี้ครับ
อะไรแซ่บหลายพี่น้องนี่มือโตะครับ
นี่โมโตะ เสียบหลายเสียบหลาย
บริบริษัทผงชูรสเกิด
ไปเองบุญ
ส่งมาในนี้นะครับผู้ใดอยู่ออริโนโมโตะเว้ากันแน่
เอฟซีส่งมาให้
ครับรถดีนี่เพิ่นส่งมาให้ครับ
ขาดบ่ได้
แม่มึง
เสียบหลายเสียบหลาย
บ่แซ่บก็ลองเบิ่งว่าดิ
อยู่ในขวดนี่ปลาเอาน้ำตาลให้เขาไปคือว่ามีอยู่
โอ้ย
ใต้บ่รถบ่
โอ้หมดแล้ว
อยู่ใต้บ่รถเนี่ยแม่นบ่ อยู่บ่รถเห็นไหม ของแท้ตัวนี้
โอ้ยมันหอมครับ
ของแท้ของแท้ บริษัทของเอง
ของแท้ของแท้คอยไปเม่มว่าอันของแท้บ้านผมอันตายหมดแล้วครับเลยฟังเสีย เอาว่าไปตีนถีบหน้ามึงแน่ๆตีนถีบหน้ามึงแน่ๆเลยว่าเออบ้านกูตายหมดแล้ว ของแท้ ครับ นี่
ครับ
ฟู่แล้วครับฟู่แล้วครับ
กินให้กิน
โอ้ มามามาครับ เอาเด้อครับโอ้นายมาผัดปัดปลาไหลผัดเป็ดปลาไหลมาครับมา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 
นัดอะไรครับ ครับสวัสดีครับ
นี่เขาไปครับ
หัวหน้าใหญ่ครับ
ย่าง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 
ทนายความเอา
โอ้
โอ้รายการเลย
พอดีเลยครับ
คักคักคักเข่าสวงหมอ
การเลยการเลยไอ้บ่ได้เอาลูกหมามาดิ
อันว่าเป็นหมาดิอันอันนี้อันพีเดเตอร์ มันเป็นหมาดินี่
หาอาจารย์แม่นมากินเขาแล้วไหม ฮะ ไปพามาครับหาอาจารย์แม่นกินเขาแล้ว อาจารย์แม่น แม่นครับ
ไม่
อะไรครับ
เออปลาไหลพี่น้องไม่ ปลาเฮ้ยคือคือ
ใส่บ่ใส่ปลาบ่
สุดยอดครับคุณครับ ว่าสิพวกกินเรานี่สิได้ใส่อยู่แล้วครับนี่ อีพุ่นน่ะ มีคนแล่น ปลาคอครับ จัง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 
ครับ คือครับ
พี่น้อง
เฮ็ดข้าปากนะครับเบิ่งกันนะ
เอาได้มาครับ
อย่างเต็ก
ถักมาครับพี่น้อง
มาสิบขีด
โลละสิบขีดครับอันไทยเดียวกันเนี่ยสองร้อยยี่สิบครับบัว <laughs> เอามากินอยู่พี่สองร้อยครับพี่น้อง